สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานแล็ปท็อป Lenovo Legion เจ็ด หลังจากที่ผมได้ใช้มาเดือนกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็จะแบ่งการใช้งานออกเป็นการเล่นเกม การเขียนโปรแกรม การตัดต่อวิดีโอ แล้วก็อาจจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับแฟชั่น และก็ไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ อย่าคิดนะครับว่าเรื่องของแฟชั่น หรือไลฟ์สไตล์เนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับ gaming laptop เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ คุณสมบัติของ Lenovo Legion เจ็ด หากดูโดยผิวเผินนะครับ จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า รุ่นล่าสุด แล้วก็ NVIDIA RTX 3080 รุ่นล่าสุดเช่นกันนะครับ แต่ถ้าหากมาดูและเปรียบเทียบกับ Gaming Laptop ที่ออกมาพร้อมๆกันนะครับ ก็อาจจะเห็นว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกัน เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงมาดูในรายละเอียดนะครับ ถึงจะเริ่มเห็นความแตกต่างของ Legion เจ็ด อย่างแรกนะครับ ก็คือ Resolution ที่ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งพันหกร้อย ในขณะที่ Gaming Laptop ทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ Legion เจ็ด เนี่ยก็ยังมี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ด้วย แต่ที่สำคัญนะครับ แต่กลับไม่ได้รับความสนใจสักเท่าไหร่ ก็คือจอของ Legion เจ็ด เนี่ยมันเป็น HDR สี่ร้อย แล้วยังมีความสว่างได้ถึง ห้าร้อย nits ซึ่งสำหรับคนที่ย้ายมาจาก Apple อย่างเช่นผมนะครับ ก็จะรู้สึกทันทีว่าจอของ Legion เจ็ด เนี่ยมันไม่ได้ด้อยกว่าจอของ Apple และก็ยังมีบางคุณสมบัติที่อาจจะเรียกได้ว่าสูงกว่า Apple ด้วยนะครับ ที่ต้องเปรียบเทียบกับ Apple นะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่ใช้ Apple มานานเกิน สิบ ปี สิ่งแรกที่จะเห็นนะครับ เวลาไปใช้เครื่องของยี่ห้ออื่น ก็คือความแตกต่างของจอภาพ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะด้อยกว่าของ Apple อย่างเห็นได้ชัด แต่ในกรณีนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นความแตกต่าง อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือ Legion เจ็ด สามารถส่งพลังได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์สำหรับ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ส่วนนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับ เพราะไม่เพียงแค่การที่มี RTX 3080 อย่างเดียว ก็จะหมายความว่าคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะเร็วเท่ากัน เพราะว่าพลังที่แต่ละเครื่องสามารถส่งให้ ซี พี ยู และ จี พี ยู ได้เนี่ย มันมีความสำคัญมาก และเครื่องนี้ส่งได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ ซึ่งสูงกว่า Gaming Laptop ที่เปิดตัวในเวลาเดียวกัน ส่วนของ Hard Disk นะครับ สอง เทราไบต์ ก็ต้องถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานหลายอย่างของผม แล้วก็คีย์บอร์ดกับ Trackpad นะครับ ก็ต้องถือว่ามีคุณภาพที่ใช้ได้เลย ส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยก็ปุ่มก็กดได้ลึกนะครับ ซึ่งผมก็ชอบมากกว่าคีย์บอร์ดของ MacBook ผมอีก ซึ่งปกตินะครับ ผมจะใช้ Mechanical Keyboard ตั้งโต๊ะ แล้วเวลาไปใช้ของ MacBook หรือกระทั่ง Magic Keyboard แบบตั้งโต๊ะของ Apple นะครับ ก็จะรู้สึกถึงความแตกต่าง คือสำหรับคนที่ใช้ Mechanical Keyboard อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะรู้ว่า Mechanical Keyboard เนี่ยมันสามารถสร้างความแตกต่างได้มากๆสำหรับคนที่ต้องพิมพ์ เยอะๆนะครับ แล้วคนที่สามารถพิมพ์ได้เร็ว ซึ่งกรณีของผมตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อย คำต่อนาที เพราะฉะนั้นคีย์บอร์ดที่ด้อยกว่าเนี่ยก็จะสร้างความเจ็บปวดให้กับนิ้วและข้อมือของผมเนี่ยเป็นอย่างมาก แต่กรณีของ Lenovo Legion เจ็ด ก็ต้องถือว่าโอเค ด้อยกว่า Mechanical Keyboard แต่ก็ดีกว่าคีย์บอร์ดของ Apple นะครับ แล้วก็พอถูไถไปได้ แต่สำหรับ Trackpad นะครับ ก็เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปเลยว่า Trackpad ของ MacBook ต้องถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในวงการ แต่ Trackpad ของ Legion เจ็ด ก็ต้องถือว่าไม่ได้ด้อยกว่ามาก ยังไงก็ตามนะครับ เวลาที่ผมใช้งานนานๆเนี่ยผมก็จะเสียบ Mechanical Keyboard แล้วก็ เมาส์เข้ากับ Legion เจ็ด อยู่แล้ว แต่ก็มีบางครั้งที่จำเป็นที่จะต้องใช้คีย์บอร์ดและ Trackpad ที่อยู่บนแล็ปท็อป โดยเฉพาะเวลาที่เดินทางหรือเวลาที่ไม่ได้อยู่กับโต๊ะนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือลำโพงก็ต้องถือว่าโอเค ไม่ได้โดดเด่นอะไรพิเศษ ซึ่งเวลาผมเล่นเกมนะครับ ผมก็ต่อออกลำโพงข้างนอกที่มีซับวูเฟอร์อยู่แล้ว ต่อมานะครับเราก็จะมาลงรายละเอียดกันเรื่องของการเล่นเกม อย่างแรกนะครับก็คือ resolution ที่ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ก็ต้องถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าภาพสวยขึ้นมากว่า หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ อย่างที่เห็นได้ชัด แล้วก็ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ที่มากับเครื่องนะครับ ก็แข็งแรงพอที่จะสามารถขับเคลื่อนไปได้ และนี่นะครับผมก็คิดว่ามันเป็นจุดสมดุลที่สำคัญ เพราะว่า gaming laptop ในปีนี้ก็ยังไม่มีพลังมากพอที่จะสามารถขับเคลื่อนจอ สี่ เค ให้ได้ refresh rate ที่สูงๆได้ครับ ยังไงก็ตามนะครับ Legion เจ็ด เลือกที่จะใช้ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งพันหกร้อย แทนที่จะเป็น สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็เลยทำให้บางเกมเนี่ยก็จะมีขอบดำบนช่วงบนและช่วงล่างของจอเวลาเล่นเกม แต่ก็ไม่ใช่ทุกเกมนะครับที่จะมีปัญหานี้แล้วนี้ก็เป็นส่วนน้อย แต่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ เพราะ Mass Effect Legendary ที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยก็ยังมีขอบดำ และที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ก็คือจอของ Lenovo Legion เจ็ด เนี่ยมันเป็น HDR สี่ร้อย จริงอยู่นะครับ เกมบน Windows เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ได้ support HDR และประเด็นของ HDR เนี่ยมันก็จะโด่งดังในกรณีของ PlayStation และ Xbox มากกว่า แต่ Windows สิบ นะครับ Insider Edition เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Auto HDR ที่สามารถทำให้ทุกเกมนะครับ สามารถเปิด HDR ได้หมด ซึ่งผมก็ทดลองดูแล้วนะครับ ระหว่างปิดกับเปิด Auto HDR ก็สามารถเห็นความแตกต่างได้ ถึงแม้ว่ามันจะสู้เกมที่มากับ HDR แบบของจริงไม่ได้นะครับ แต่ฟีเจอร์ Auto HDR เนี่ยผมก็ยังเปิดไว้ถาวรเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นจริงอย่างที่หลายคนพูดกันว่าหากจะต้องเลือกนะครับ ระหว่าง HDR กับจอที่มี resolution สูงกว่า ให้เลือก HDR ทุกครั้งนะครับ เพราะมันสามารถสร้างความแตกต่างให้กับประสบการณ์ได้มากกว่า และนี่ก็เป็นตัวอย่างของ Benchmark นะครับของยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาเอา Legion เจ็ด มาเปรียบเทียบกับ Gaming Laptop อื่นๆที่ออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าพลังวัตต์ที่เครื่องสามารถส่งได้ มันมีผลโดยตรงกับ performance นะครับ เพราะตอนแรกก่อนที่ผมจะเลือกซื้อ Legion เจ็ด เนี่ย ผมก็สนใจ ASUS รุ่นหนึ่งนะครับที่มี SPEC เหมือนกัน ถ้าเกิดจะดูเฉพาะที่ ซี พี ยู กับ GPU แต่ว่าเครื่องนั้นเนี่ยมันส่งได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย วัตต์หรือต่ำกว่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ของ Legion เจ็ด แต่ว่าพอมาดูใน Benchmark เนี่ยก็จะเห็นเลยว่า วัตต์สูงๆเนี่ยมันมีความจำเป็นมากถ้าจะเอาพลังของ ซี พี ยู และ GPU ออกมาใช้อย่างเต็มที่สำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ สิ่งแรกที่ผมคงต้องพูดถึงเนี่ยก็คือคุณภาพของจอ และกรณีที่ผมใช้เครื่อง Apple มานานนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็อยากให้ดูตัวเปรียบเทียบนะครับ ก็คือ พี พี ไอ หรือ Pixel per Inch ที่เป็นการวัดความละเอียดของ Pixel บนจอนะครับ ก็จะเห็นว่าของ Legion เจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหกแปด พี พี ไอ ในขณะที่ของ Apple เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ พี พี ไอ หรือสูงกว่านั้นนะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยเขาบุกเบิกเรื่องความละเอียดของจอมานานก่อนใครนะครับ ที่เขาเรียกว่า Retina มาตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ทำก่อนคนอื่น แต่ Legion เจ็ด นะครับ ถึงแม้ว่าความละเอียดจะเทียบเท่าของ Apple ไม่ได้ แต่ก็จะสูงกว่า Gaming Laptop ทั่วไปนะครับ และที่ต้องพูดถึง พี พี ไอ นะครับ เพราะว่าโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้สายตามากนะครับ แล้วจอที่มีความละเอียดสามารถสร้างความแตกต่างได้มาก ในการเขียนโปรแกรม หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวหนังสือและตัวเลขมากๆนะครับ และสำหรับคนที่จ้องหน้าจอเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวัน สรุปนะครับ อย่างที่ได้เคยพูดเอาไว้นะครับ ก็คือไม่ได้เห็นความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับจอของ Apple แต่สามารถเห็นความแตกต่างนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Gaming Laptop อื่นๆ ก็คือจอของ Legion เจ็ด นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับการเขียนโปรแกรม และอีกกรณีหนึ่งนะครับ คือผมใช้ Apple มาเกินกว่า สิบ ปี ซึ่ง Mac โอ เอส ก็เป็น Unix อยู่แล้ว แต่ Windows สิบ นะครับ ก็มี ดับเบิลยู เอส แอล ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย ผมก็สามารถเอา Linux นะครับ Linux Ubuntu เนี่ย มารันอยู่บน Windows ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน VMware อีกทีนะครับ ซึ่งก็ทำอย่างถูไถไปได้ ถึงแม้ว่า Windows จะไม่ใช่ Unix ก็ตาม และทำไมไม่รัน Linux โดยตรงเลย สรุปนะครับ Linux ยังไม่ support ทุกฮาร์ดแวร์ที่มากับเครื่องนี้ และนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ คือ Audio Chip ของ Legion เจ็ด เนี่ยก็ยังไม่ได้รับการ support โดย Linux นะครับ ก็ไม่มีเสียงออกมาจากลำโพงนะครับ และปัญหานี้เขาก็ report กันมาเกือบ หนึ่ง ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การ Set up Linux ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับ Gaming Laptop ที่มีทั้ง Integrated Graphic นะครับ แล้วก็ Discrete Graphic นะครับ ซึ่งก็ไม่มีคู่มือที่ชัดเจนนะครับสรุปนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมาใช้ ดับเบิลยู เอส แอล บน Windows สิบ อีกที และอย่างที่บอกนะครับ ก็พอถูไถไปได้ แต่ที่สำคัญนะครับ RTX สามพันแปดสิบ ที่มากับเครื่องนี้ สามารถทำให้การคำนวณประเภทของ Data Science เอ ไอ Machine Learning เนี่ยมันเร็วขึ้นมากนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ Apple ก็ยังขาดอยู่ เพราะ Apple ไม่ support NVIDIA GPU ในปัจจุบันนะครับ และ NVIDIA ก็ต้องถือว่าเป็นแม่แรงที่สำคัญมากในการผลักดัน เอ ไอ ในระดับโลกด้วยนะครับ มากยิ่งกว่า เอ เอ็ม ดี หรือคนที่ทำ GPU ยี่ห้ออื่นนะครับ ส่วนสำหรับการตัดต่อวิดีโอนะครับ RTX สามพันแปดสิบ ที่มากับเครื่องก็ต้องถือว่าช่วยได้มากเลยนะครับ เพราะเกือบทุกโปรแกรมตัดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adobe Premiere Pro หรือ DaVinci Resolve นะครับ ก็ใช้ GPU ซึ่งสมัยนี้นะครับ CPU อย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ แล้วก็ GPU ที่เร็วกว่า ก็สามารถทำให้หลายอย่างเร็วขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ แล้วการตัดต่อวิดีโอ GPU ก็ต้องถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากนะครับ แต่ปัญหาที่สำคัญของเครื่องนี้นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมค้นพบขึ้นมาเองนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อกับ external hard disk ผ่าน ยู เอส บี C ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะ transfer ไฟล์เป็นหลาย ๆ กิกติดต่อกันนะครับ ตัว ยู เอส บี bus เนี่ยก็จะล่มแล้วก็ disconnect ทุกอย่างที่ connect อยู่บน ยู เอส บี นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสาเหตุมาจากอะไร แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า Legion เจ็ด นะครับ ก็ optimize มาสำหรับการเล่นเกมอย่างเดียว และไม่ได้ถูก optimize มาสำหรับการที่ต้องมาถลุง ยู เอส บี หรือ ยู เอส บี C เพื่อ transfer ไฟล์เป็นเวลานานและไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งการตัดต่อวิดีโอนะครับเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ที่จะต้องใช้ external hard disk ที่ set up เป็น RAID นะครับ แล้วก็การบริหารจัดการไฟล์แบบที่เป็นหลายเทราไบต์เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการทำงานในการตัดต่อวิดีโอนะครับ และทางออกของผมก็คือ set up external hard disk นะครับผ่าน network ซึ่งก็เป็น Wi-Fi หรือ Ethernet ก็ได้นะครับ เพราะว่าแล็ปท็อปเครื่องนี้ก็มากับ Ethernet เหมือนกัน แทนที่จะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับ ก็คือเปลี่ยนมาเป็น Network Attached Storage แทนก็จะสามารถใช้งานได้ โดยที่ผมเอา external ยู เอส บี C drive ของผมเนี่ยนะครับ ไปเสียบอยู่กับ desktop อีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ใน network เดียวกัน สุดท้ายนะครับ เรื่องของแฟชั่นกับไลฟ์สไตล์ Lenovo Legion เจ็ด นะครับ ถ้าปิดไฟ อาร์ จี บี ทั้งหมดก็จะไม่มีใครดูออกเลยนะครับว่าเป็น Gaming Laptop แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดแล้วนะครับ ทุกคนก็จะต้องตะลึง เพราะแม้แต่ Apple MacBook Pro รุ่นท็อปนะครับ ก็ไม่มี อาร์ จี บี ครับ และคุณก็ลองไปเข้าประชุมนะครับ ระหว่างที่เขาคุยกัน Serious อยู่ ลองเปิด อาร์ จี บี ขึ้นมาเลยนะครับ รับรองว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนและทุกสายตาก็จะมาจับจ้องอยู่ที่ อาร์ จี บี ของคุณนะครับ เพราะว่าใครๆก็อยากได้ อาร์ จี บี นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสที่จะมีครับ